Lovely Sakura ภูมิใจเสนอ เมื่อพี่แตงกวาอยากลองมาเป็นคุณครู อ่ะ หมดคาบแล้ว ไม่คุยกันนะจ๊ะนักเรียน การบ้านที่สั่งอย่าลืมกลับไปทำด้วยนะ พายุจ๊ะ หนูน่ะ หลับตลอดคาบเลยนะ ตื่นได้แล้ว
ครับครู ขอโทษนะครับ พอดีว่าผมง่วง
ตายจริง ไปอดหลับอดนอนมาหรือไง คาบหน้า ไม่เอาแบบนี้แล้วนะคะ
ครับครู ผมเผลอไปหน่อยครับ
ถ้าอย่างนั้นครูจะไม่ลงโทษหนูก็แล้วกันจ้ะ แต่จะให้การบ้านพิเศษ จะให้หนูไปหาคำตอบมาว่าคำว่า cat แปลว่าอะไร
เอ๊ะคำว่า cat เนี่ย มันแปลว่าอะไรกันนะ เหมือนจะตัวอะไรสักอย่าง แม่ครับ cat แปลว่าอะไร
อ้าว ยุ่งหน้า
สรุปว่ามันแปล
ก็บอกว่ายุ่งหน้า ยุ่งหน้า เห็นไหม
พี่ไต้ฝุ่น cat แปลว่าอะไรเหรอครับ
<laughs> คิงคอง คิงคอง
เอ๋บอกเราส่วนตามองแต่ทีวีฮะ งั้นเพื่อความแน่ใจลองถามพ่อแล้วกัน พ่อครับ cat แปลว่าอะไรเหรอ
อ้าวเชิญครับ เชิญครับ
หา ใช่เหรอเนี่ย งั้นเดี๋ยวไปถามน้าดีกว่า น้าครับคำว่า cat เนี่ย แปลว่าอะไรเหรอครับ เฮ้ย ขยะกองใหญ่ใหญ่ อ้าว แล้วทำไมคำตอบแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยฮะ
ว่ายังไงจ๊ะ พายุ หนูได้คำตอบมาหรือยัง
ครับ
ไหน งั้นบอกครูสิคะ ว่า cat แปลว่าอะไร
ยุ่งหน้า
ฮะ อะไรนะจ๊ะ นี่หนูเห็นครูเป็นอะไรเนี่ย
ใช่ คิงคอง คิงคองครับ
ตายแล้วพายุ แบบนี้ครูคงต้องเรียกผู้ปกครองมาคุยนะคะ
เอ๋งั้นเชิญครับ
พายุ ครูจะถามหนูอีกครั้ง หนูเห็นโรงเรียนเป็นอะไรคะ
หืม ถ้าแบบนั้นก็ขยะกองย้ายใหญ่ครับ
ขอขอบคุณมุกตลกๆจากน้องโบด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกัน FC ดั้งเดิมอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์ค่ะ และสำหรับ FC ใหม่ที่ชอบ ก็สามารถ Subscribe และกระดิ่งช่องกันได้ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ